มา ว่าสิออกกับเอาจากคลิปก่อนครับผมมาพี่ขอนำแน่ มามา กำลังออกมาจากสนามสิออกขึ้นภาคเหนือแล้วครับประเทศนี้ ตัวนี้
ลูกวีเอลโลโจครับผม
โอ้เดี๋ยวเด้อ ตัวนี้สวยเลยพี่พี่เอ้ย ตัวนี้ลูกใบหลอดเนาะไอ้เนาะ เดี๋ยวเด้อ ตัวนี้ลูก บี เอล โลโจป่ะพี่มามาพี่มันผมเนี่ย
แม่นครับผม สิบสามสิบสี่เดือนสิบสามสิบสี่เดือน
สิบสี่เดือนเปิดเท่าไรพี่ตัวนี้
ตัวนี้เอา เปิดสี่สิบห้าครับผม
ลูกใบหลอดมีตัวนี้ลูก B บี
แม่นครับนี่ใบหลอดทุกตัวครับผม
เอล โลโจสี่หมื่นห้าพันบาทครับผม
ครับผมเสียบดีนะครับแม่
ผม สี่หมื่นห้าพันบาทเด้อ ตัวนี้ละไอ้ตัวนี้
ตัวนี้ลูกขี้หกแปดครับ
ตัวนี้หกแปด ขามันใหญ่ พอพอง่ายมีหลักว่าสิออกกับเจอ
เออก็เฮ็ดไปเฮ็ดไปลูก
เอา หกแปดหกแปด
ครับผม
เออตัวนี้เปิดเท่าไหร่
ตัวนี้เอาหกหมื่นครับผม
หกหมื่นเด้อตัวนี้ครับผมเอาหกแปด ตัวนั้นลูก บี เอล โลโจ อ่ะหกหมื่นหกหมื่น อ่าตัวนั้นเลย
ตัวนี้ลูกอ่าซุปเปอร์เอ็กครับ
ซูเปอร์เอกโอ้ยได้ยินแต่ข่าวเคยเห็นเพิ่งเห็น เพิ่งเคยได้ยินแต่ใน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 ข่าวว่าซูเปอร์เอกมาเจอตัวจริงเลยพี่น้องเบ้าแน่นปึ๊กเลยพี่น้องครับตัวนี้เท่าไหร่ไอ้
หาสิบหาครับ
หาสิบหาง่วงงามเด้อพี่น้องแล้วตัวนี้ส่วนง่วงงามอยู่หัวสนามมือนี้เพิ่นเจ้าหน้าที่ตรวจท้องเพิ่นเอามาพี่น้องเพิ่นก็เลยมัดไว้ตรงนี้ล่ามไว้ตัวนี้จักเดือนละไอ้
ตัวนี้สิบสามเดือนครับ
สิบสามเดือนเปิดเท่าไหร่ตัวนี้
ตัวนี้หาสิบหาครับผม
ห้าสิบห้าเนาะอ้าวพี่น้องไปทวนราคาเบิ่งเด้อพี่น้องบ่ว่าจะเป็นเทปเทปทั้งไง
เบอร์โทรกะ
ครับ
ศูนย์แปดสาม
ครับ
หนึ่งสี่สี่สองแปดเก้าแปด
ครับ ครับผมงัวอยู่ร้อยเอ็ดเนาะ
งอนอยู่อันบ้านปีครับสารคามครับผม
สารคาม ส่วนงัวงามอยู่ทางเขาสนาม เออตัวนี้พอจังหกแปดหกแปดพอ ไปให้มาได้ได้มื้อนี้ครับผมขอบคุณหลายครับผม
ครับผมครับสวัสดีครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับผม ช่องโชคดี YouTube Thailand เด้อพี่น้องเด้อ โชคดี YouTube Thailand